การกลับมาสานต่อเรื่องราวของชายหนุ่มที่มีกรรมพันธุ์ผิดปกติกับหญิงสาว ครึ่งมนุษย์ ครึ่งอมนุษย์ที่ต่างหลงไหลและปรารถนาในรักของกันและกัน
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่กำลังจะมีภาคต่ออย่างเรื่องแสงกระสือนะครับที่มีข่าวออกมาแล้วว่าทางผู้สร้างหนังนะครับผมกำลังจะสานต่อจากเรื่องแสงกระสือในภาคแรกที่เคยทำรายได้ถล่มทลายตั้งแต่หลายปีก่อนนะครับตอนนี้เรากำลังจะได้รับชมกันในช่วงกลางๆปีนี้นั่นเองนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสปอยนะครับผมแต่จะเป็นคลิปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแสงกระสือภาค 2 และข่าวของภาพยนตร์นะครับผมจากทางค่ายหนังนะครับที่กำลังจะปล่อยออกมาให้เราได้ดูหลายๆเรื่องนะครับผมและผมจะมาทำการวิเคราะห์ว่าแสงกระสือภาค 2 เนี่ยมันจะไปต่อได้อย่างไรและมีแนวทางไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดมาคุยกันนะครับเครดิตข้อมูลข่าวหนังนะครับผมมาจากทางเว็บ True ID หลังจากที่ทางค่ายเนรมิตหนังฟิล์มนะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับจากภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้านี้นั่นคือเรื่อง 4 King อาชีวะยุค 90 นะครับที่โกยรายได้ไปทั่วประเทศเนี่ยกว่า 170 ล้านบาทตลอดทางโปรแกรมฉายหลายๆฝ่ายเนี่ยต่างจับตาดูนะครับผมว่าค่ายหนังน้องใหม่เนี่ยที่กำลังมาแรงสุดในตอนนี้จะมีทิศทางการบริหารอย่างไรและในปีนี้นะครับพวกเขาก็กำลังจะมีผลงานใหม่ที่ให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางค่ายหนังเนี่ยก็ได้เปิดเผยกับสื่อต่างประเทศเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยทางเพจของเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ยเขาได้ออกมาเผยให้เราได้ดูถึงกำหนดการที่จะฉายหนังทุกๆเรื่องนะครับในปีนี้กันแล้วในปี 2022 นะครับเนรมิตหนังฟิล์มมีหนังที่กักตุนเอาไว้เนี่ยถึง 3 เรื่องด้วยกันแน่นอนทุกคนเนี่ยอาจจะได้ทราบมาก่อนหน้านี้นั่นคือเรื่อง Leioโคตรแย้ยักษ์นะครับที่เป็นหนังแนวปลุกชีพ monster แบบไทยๆนะครับผมนำแสดงโดยก๊อฟพิชยะมีกำหนดฉายในเมืองไทยเนี่ยในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือ The 100 ที่จะเป็นหนังเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดเหมือนกันนะครับผมนำแสดงโดยไม้พิรัตน์และร่วมกับนิ้งชัญญาเรื่อง The 100 นะครับมีกำหนดฉายในวันที่ 6 ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งของเนรมิตหนังนะครับนั่นก็คือเรื่องแสงกระสือในภาคที่ 2 คือการสร้างภาคต่อให้กับหนังสยองขวัญโรแมนติกนะครับซึ่งได้ผู้กำกับโฆษณาอย่างประพังกรที่เคยกำกับโฆษณาจนเป็นไวรัลมาแล้วนะครับเขาจะมานั่งเก้าอี้กำกับหนังใหญ่เป็นเรื่องแรกนะครับโดยเป็นการจับมือร่วมกันสร้างระหว่าง Transformation Film ผู้สร้างแสงกระสือในภาคแรกนะครับซึ่งเรื่องแสงกระสือภาค 2 เนี่ยจะมีกำหนดการฉายในวันที่ 1 กันยายนนะครับซึ่งก็อีกหลายเดือนเลยอันนี้ก็ต้องอดใจรอก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้อาจจะอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำแล้วก็การตัดต่อแล้วก็ตัวอย่างเนี่ยเราอาจจะได้รับชมกันเร็วๆนี้นะครับล่าสุดเนรมิตหนังฟิล์มก็ได้ confirm ผ่านทางเพจ Facebook อย่างเป็นทางการแล้วว่าเกี่ยวกับโครงการหนังใหม่ทั้ง 3 เรื่องที่พวกเขาเนี่ยจะทยอยออกฉายในช่วงครึ่งปีหลังปี 65 นี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออ่านข้อความที่ทางเพจเนี่ยได้พูดถึงหน่อยละกันนะครับเขาได้บอกว่าเปิด line up จักรวาล monster ไทยปี 2565 ของหนังเนรมิตหนังฟิล์ม สิ้นปีนี้พบกันถึง 3 เรื่อง Leioโคตรแย้ยักษ์ แสงกระสือ2 The 100 เราตั้งใจที่จะเปิดจักรวาลมอนสเตอร์ไทย เพื่อให้ประเทศไทยได้มีรูปแบบภาพยนตร์แบบใหม่ของพวกเราเอง เพื่อยกระดับสายตาไปสู่ระดับสากลอย่างแท้จริง เราจะทำให้ดีที่สุด และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งค่ายเนรมิตหนังฟิล์มนะครับ เป็นค่ายน้องใหม่มาแรงมากๆเลยนะครับผม อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยโฟคิงก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จนะครับ อีก 3 เรื่องก็เป็นเรื่องที่น่าจับตาดูมากๆ เดี๋ยวผมจะขอไปพูดถึงเรื่องแสงกระสือกันหน่อยละกันนะครับ ว่าในตอนท้ายของเรื่องแสงกระสือภาคแรก เขาได้ทิ้งปมอะไรไว้บ้าง และมันจะไปเป็นภาค 2 ได้อย่างไรกันบ้างนะครับผม ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยเล็กๆน้อยๆจากในภาคแรกนะครับ เรื่องราวของแสงกระสือในภาคแรก เป็นเรื่องราวของสายนะครับที่เธอเนี่ยรู้สึกผิดปกติกับร่างกายของตัวเองเพราะเธอได้ไปรับน้ำลายจากกระสือมา จนทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นกระสือ แต่เธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากน้อย ผู้ชายที่เป็นเพื่อนกับเธอมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าน้อยเนี่ยมีความรู้สึกดีๆ ให้กับสาย แม้ว่าเขาจะรู้ว่าสายเป็นกระสือ แต่เขาก็ไม่รังเกียจเธอ แถมยังหาพวกของสดมาให้เธอกินด้วย น้อยพยายามหาหนทางที่จะไม่ให้สายนั้นกลายเป็นกระสือ จนเขาได้ไปรู้ว่ามีว่านชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าว่านกระสือ ว่านชนิดนี้สามารถกินเพื่อควบคุมการกลายร่างได้ จนน้อยกับสายได้มาพบเจอกอว่านกระสือนี้ ความรู้สึกดีๆที่ทั้งสองคนนั้นมีให้กัน พวกเขาทั้งสองคนจึงเผลอจูบกัน ทั้งๆที่ตัวของน้อยเองเขาก็รู้ว่าถ้าผู้ชายคนไหนได้สัมผัสหรือได้กินน้ำลายของกระสือเข้าไป จะมีอาการทุกข์ทรมาน และถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็จะถึงแก่ความตาย หลังจากนั้นกระสือก็จะมากัดกินเครื่องในของชายคนนั้น แต่น้อยก็ไม่ได้กลัวในสิ่งที่เขาจะต้องเจอความรักระหว่างน้อยกับสาย สร้างความเจ็บปวดใจให้กับเจิด เพื่อนอีกหนึ่งคนที่ตกหลุมรักสายไม่แพ้กับน้อย แต่ว่าเจิดนั้นโชคร้าย เขาถูกกระหังมากัดเข้า จนทำให้เจิดติดเชื้อกระหังมา และเขาก็กลายเป็นกระหังในที่สุด ส่วนตัวของน้อย เขาก็เริ่มเจ็บปวดทุกข์ทรมานในร่างกายของตัวเอง จากน้ำลายกระสือที่เขาได้รับมา ในวันที่สาย เธอมาดูหนังกลางแปลงกับพ่อของเธอ แต่วันนั้นเป็นวันเดียวกันกับที่สาย เธอไม่มีว่านกระสืออยู่กับตัวแล้ว เธอจึงกลายร่างเป็นกระสือ ต่อหน้าทุกคนที่กำลังดูหนังอยู่ ชาวบ้านที่หวาดกลัวเป็นอย่างมาก จึงเข้ามาทำร้ายร่างของเธอ ส่วนตัวของเจิด เขาก็ได้สู้กับกระหังตนนั้น จนเขานั้นเสียชีวิตไป น้อยได้เข้าไปปกป้องร่างของสาย แต่มันก็ไม่ทันการแล้ว พอณตอนนี้ร่างของสาย เธอไม่เหลือชิ้นดี ซึ่งสายเองเธอก็รู้ดีว่า เธอไม่สามารถกลับเข้าร่างของตัวเองได้แล้ว แม้ว่าน้อยจะพยายามอ้อนวอน และจะพาสายไปอยู่พระนครด้วยกัน เพื่อหาทางรักษาให้สายนั้นเลิกเป็นกระสือให้ได้ แต่ว่าสายก็รู้ดีว่า เธอไม่มีวันที่จะกลับไปเป็นแบบนั้นได้อีกแล้ว ในขณะที่สายกำลังจะปล่อยให้น้อยไปพระนครเพียงแค่คนเดียว แต่จู่ๆพวกชาวบ้านที่มาตามล่ากระสือ ก็ยิงมาที่เธอ จนเธอนั้นเสียชีวิตไป สร้างความเสียใจให้กับน้อยเป็นอย่างมากเขาวิ่งลงมาจากเรือและมามองหัวของสายที่มีเลือดออกเต็มไปหมดและกำลังจะร่วงหล่นลงมาและเรื่องราวแสงกระสือในภาคแรกก็ได้จบลงแล้วก็ทิ้งปมไว้ตรงที่ตัวของน้อยนะครับเขายังคงต้องทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บปวดที่เขาเนี่ยได้ไปรับน้ำลายของกระสือเนี่ยมาอยู่ในตัวอันนี้ผมคิดว่าตัวหนังน่าจะขยายความเกี่ยวกับอาการของน้อยนะครับว่าเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปเขาจะหาทางรักษามันได้ไหมและในตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าชาวบ้านจะเข้าใจผิดน้อยว่าน้อยเนี่ยอาจจะเป็นพวกเดียวกับกระสือและทำอะไรน้อยบ้างเพราะว่าน้อยเขาไม่ได้หนีไปนะครับเขาวิ่งกลับมาหลังจากที่สายนั้นถูกยิงไปแล้วนะครับชาวบ้านเนี่ยอาจจะมาทำร้ายน้อยก็เป็นได้หรือไม่ก็อาจจะเอาน้อยเนี่ยไปจัดการบูชายัญหรือไม่ก็อาจจะจับตัวของน้อยเนี่ยไปขังก็ได้นะครับหรือถ้าคิดอีกแบบหนึ่งน้อยก็ได้ไปใช้ชีวิตในเมืองเขาก็คงจะหาวิธีการรักษาตัวเองนะครับเพราะน้อยเนี่ยก็เรียนด้านนี้มาโดยเฉพาะถึงแม้ว่าเขาจะหาวิธีการเพาะพันธุ์ว่านกระสือเนี่ยไม่สำเร็จแต่ผมคิดว่าภาค2อาจจะมาขยับขยายในตรงจุดนี้นะครับและด้วยชื่อเรื่องเนี่ยมันชื่อเรื่องว่าแสงกระสือถ้ามีภาค2ยังไงกระสือก็ต้องมีใช่ไหมครับและสายเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วเธอยังไม่ได้แพร่พันธุ์กระสือให้กับใครหรือไม่เราอาจจะได้เห็นว่าตัวของสายเนี่ยเธออาจจะไม่ได้เสียชีวิตนะครับผมเธออาจจะกลับมาอีกก็ได้อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นนะครับผมแต่ส่วนกระหังเนี่ยก็ได้หมดสิ้นไปในตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับตัวหนังของภาค2อาจจะขยายความและอาจจะเพิ่มตัวละครมาให้มากกว่านี้หรือยุคสมัยมันอาจจะขยับขึ้นไปปัจจุบันมากกว่าเดิมนะครับแต่ก็ไม่แน่ในเรื่องแสงกระสือภาคแรกมันมีปมของคนในอดีตถ้าเป็นภาพยนตร์เรื่องอื่นๆเนี่ยเขาสามารถย้อนกลับไปเล่นปมพวกนั้นได้นะครับในจุดกำเนิดของกระสือที่เคยรักอยู่กับกระหังแต่แล้วกระสือกลับไปรักกับมนุษย์จนทำให้กระหังนั้นต้องมาทำร้ายมนุษย์แล้วก็ควักหัวใจของกระสือออกมาและก็ส่งความแค้นเนี่ยต่อรุ่นต่อหลานมาจนถึงกระหังชัดที่มาทำร้ายเจิดนั่นเองนะครับผมอันนั้นก็เป็นปมในอดีตที่ทางภาคแรกเนี่ยได้เล่าเอาไว้นั่นเองแต่ว่าภาค2เนี่ยจะเป็นอย่างไรอันนี้พวกคุณก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าตัวของน้อยเนี่ยที่มีอาการทุกข์ทรมานจากการที่ได้รับน้ำลายของกระสือมาแล้วตัวละครตัวนี้นะครับจะมีความสำคัญอย่างไรกับแสงกระสือในภาค2อันนี้ต้องมารอติดตามนะครับผมสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นนะครับทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดในแนวทางของตัวเองนะครับถ้าไม่ชอบใจก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับถ้าบุคคลมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูส่วนแสงกระสือภาค2ที่เราจะได้รับชมกันไม่นานเกินรอนะครับในวันที่1กันยายนนี้ซึ่งตัวของหนังเนี่ยได้วางกำหนดฉายไว้เรียบร้อยแล้วยังไงก็ต้องได้ชมกันนะครับถ้าไม่ได้ติดสถานการณ์โควิดไปซะก่อนนะครับยังไงได้รับชมกันแน่นอนถ้าใครยังคงตราตรึงใจกับในภาคแรกอยู่รอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าภาค2นี้จะยังคงตราตรึงใจเหมือนเดิมหรือไม่ต้องรอติดตามครับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉัน ไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเรา ให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้น ผมพายฉันที่จะ